สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันครับผม เพื่อเป็นแนวทางที่ดีครับผม ในงวดวันที่1ธันวาคม2566นี่ครับผมกับหน้าตาครับผมหน้าตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันครับผมฝันเห็นอ้ายครับผมที่เสียไปแล้วเนาะครับ หน้าตาเพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมพร้อมครับผมและตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดความฝันของหน้าตา จะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝัน เพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมครับกดติดตาม กดถูกใจให้บ่าวทองพูนนำนี้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้หน้าตาเพิ่นก็ พร้อมแล้วครับผมนั่งถ่าอยู่หน้าบ้านเนาะครับเนาะเพื่อจะ เว้าเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ให้กับท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้ชมกัน ไปครับไปติดตามแนวทางกับหน้าตากันครับผมว่าหน้าตาคลิปนี้เพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมกับผมไปครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับหน้าตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับนาตาเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1ธันวาคม2566ค่ะ นาตาว่านาตาฝันว่าซั่นฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนวันลอยกระทงพอดีเนาะ
ฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนนี่
ลอยกระทงแล้ว
แม่น
มื้อคืนนี่ลอยกระทงเนาะ แล้วเช้าวันอังคารสาวหนิงมาตามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าฝันคืนวันอังคารเนาะ
แม่น
คืนวันอังคารค่ะ ฝันจั่งใดเนาะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ก็ อันฝันว่า น้าตาไปเรือนหลังเก่าเนาะ บ้านเก่าอยู่บ้านเป็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตาลสุม ฝันว่าไปอยู่เรือนหลังเก่า บัดนี้น้าตาก็เลี้ยงไก่
ค่ะ
บัดนี้เลี้ยงไก่ บัดนี้หมามันมากัดไก่
อืม
ตกใจบัดนี้โอ๊ยหมากัดไก่เลยโตนไก่บัดนี้
ค่ะ
บาดมันก็นำเด้หมาจนมันได้นำมากัด น้าตาก็หิ้วไก่แล่นหนีบัดนี้เอาไปไว้ไสน้อวะบัดนี้เรือนหลังเก่ามันก็สิมีเหล้านะ
อืม
มันมีเหล้าบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยมานี่ละหม้องนี้ปลอดภัยก็เลยว่า ก็เลยเอาไก่ไปไว้เทิงเล้าบัดนี้
ค่ะ
ผัดแนมขึ้นไปเทิงในเล้าเนาะ แนมเข้าไปก็ว่าอิหยังขาวๆ เตียงดุกดิกดุกดิกแม่นคนหรือแม่นอิหยังก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็แนม พะโว้มาบัดนี้เป็นอ้ายผู้เลาเสียชีวิตเนาะ
วาย
เลาอ้ายกิ่งนั่นเนาะ
โอ๊ย
อัน เอื้อยหนิงก็จะรู้เนาะอ้ายกิ่งอะฝันว่าเลาไปอยู่ในเล้า เลาก็ใส่เสื้อสีขาว
อืม
ที่แรกอันน้าตาก็คิดตื่นอยู่บัดนี้เอ้า เลาก็บ่เป็นตาย้านเดะ เลาก็หน้าตาก็ธรรมดาสดชื่นนะ ก็เลยถามมาอยู่หยังล่ะในเล้านี่น้าตาเลยว่า
อืม ค่ะ
เลาก็ว่าอ้าวหม้องเคยอยู่เลาว่าเนาะ
โอ้
มันก็ว่าอ้ายเคยอยู่นี่เลาว่า ก็เลยว่าเอ้า อันเป็นหยังล่ะบัดนี้เพิ่นว่า อันอ้ายสิมาขอส่วนบุญเพิ่นว่าเนาะ
โอ้
ก็มีคนเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยากได้นำน้าตาเนาะ น้าตาก็เลยว่าเอ้า
ค่ะ
อันน้าตาก็กรวดน้ำให้อยู่เดะ อยากได้อีกเพิ่นว่าเนาะ
อยากได้ส่วนบุญ
ก็เลย แม่นอยากได้ส่วนบุญนำหั้นนะ
ค่ะ
น้าตาก็เลยแบบก็เลยคุยกันหลายเรื่องอยู่ถามข่าวเป็นจั่งใดสบายดีบ่ในความฝันบ่ย้าน
อืม ค่ะ
เลาก็บ่ได้เฮ็ดมาแบบเป็นตาย้านนะ
ค่ะ
ก็คุยก็จำได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะในความฝันก็คุยกันแต่ว่ารู้แต่ว่าเลาอะมาขอส่วนบุญน
ค่ะ
อืม
ำบัดนี้น้าตาก็เลยบอกว่าจ้าเดี๋ยวอั่นสิเฮ็ดบุญแล้วก็สิกรวดน้ำไปให้เด้อใส่บาตรยามมื้อเช้าเดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้ก็เลยว่า
อืม ค่ะ
บัดนี้ อั่นน้าตาก็ในความฝันนั่นก็เลยว่าเออเราก็ไหว้พระอยู่ก็เลยกรวดน้ำให้เลาในความฝันน่ะ
ค่ะ
กรวดแล้วบัดนี้เลาก็คือจั่งได้มันเป็นแสงอิหยังดอกวูบวาบวูบวาบในตัวเลานั่นนะเป็นแสง
ค่ะ
อืม
คือมีหิ่งห้อยวึบๆๆในความฝันน่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า อั่นในความฝันก็คิดว่าเจ้าของคือบ่ย้านวะปกติคันฝันเห็นผีหรือคนตายตาสิย้านนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็บ่ย้านก็คุยกับเลาแบบคือจั่งคนเราคุยกันนี่น่ะนะ
ค่ะ
ก็คุยกันกับเลาตามประสาแบบอ้ายน้องคุยกันน่ะนะแต่ว่าบ่ได้คุยเรื่องเลขดอก
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ให้ FC แบบว่าไปตีเอานั่นนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าน้าตานั้นเคยฝันเห็นเพิ่นปีก่อนน่ะ
ค่ะ
ก็ออกอายุเลาเนาะเลา
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เกิดพ.ศ. 2514เนาะ
อืมเกิด2514
2514
แม่นค่ะน้าตาก็จำบ่ได้ว่าช่วงนั้นมันเดือนใดแต่ว่ารู้แต่ว่าออกไอ้เลขมันออกพ.ศ. เพิ่นแล้วก็อายุเพิ่น
ครับ
อายุจักปีคะ
เลา51ปีเนาะปีกายนี่
51เลาตาย
บ่เลาอายุแบบเรารวมอั่นพ.ศ. เกิด
จนฮอด
ฮอดปัจจุบันนะ
ปัจจุบัน
อย่างนี้เลาก็สิประมาณ52ปี
อืม
ค่ะแต่ว่าตอนเลา
ตอนเลาตายนั่นเลาอายุจักปีคะ
จั่งว่าน้าตาก็จำบ่ได้ว่าเลาจักปีนะแต่ว่าเลาตายพ.ศ. 50 50
ตาย พ.ศ. 50
ค่ะก็ให้แบบไป FC ไปบวกลบเอาเนาะ
ตอนนี้สศ66เนาะครับ
แม่น
ก็สิประมาณ
เลาตายมา10กว่าปีแล้ว
10กว่าปีตอนเพิ่นตายในพศ50คือตอน
ก็
ค่ะ
เพิ่นอายุ50คือตอนพศ50
เลาตายพ.ศ. 50
อืม
ตาย พ.ศ.
ตอนตายพศ50นะครับตอนมันเสีย
50เดี๋ยวแอดสิไปไล่ให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นให้ค่ะให้แอดไล่ให้ FC เอาเนาะค่ะเพราะว่าน้าตาก็บ่ได้ว่าฝันเป็นโตแต่ว่าฝันเห็นเลานี่มันมักออกอายุเลาจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามาแบ่งปัน FC นะคะ
ครับ
ค่ะ
เผื่อผู้ใดเพิ่นมีโชคนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะค่ะก็เลยแบบยามมื้อเช้ามาก็ตื่น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบ่ตีเอานำ อั่น หมาคาบไก่บ่คะ หมาไล่กัดไก่
จั่งว่าอั่นจักสิตีจั่งใดล่ะมา
ไก่ก็เก้าหมาก็สี่
ว่า
สี่ขา
49 บ่
4994
ค่ะก็ให้แอดตีให้ FC เอาเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็
น้าตาก็
ให้
แอดกะตีให้เนาะค่ะก็แล้วแต่เพิ่นสิมักบ่มัก
ค่ะ ค่ะ
ครับให้ท่านผู้ชม
เนาะ
บ้านหลัง
มันไป
บ้านหลังเก่าก็บ้านเลขที่52นะ
ครับหาเก่า
ค่ะ
ครับ
พอดี
อืม
เกือบลืมบ้านเลขที่ครับ
เข้ากันกับอายุเรานะ
เกือบลืมบ้านเลขที่หลังเก่าเนาะครับเนาะเพราะสำคัญ
ค่ะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นบ้านเลขที่บ้านหลังเก่าครับผม
บ้านหลังเก่าแล้วก็ อันผีอ้ายผู้เพิ่นตายเพิ่นก็อยู่บ้านหลังนั้นแม่นบ่
แม่นแม่นเพิ่
ครับ
อืม
นว่าเพิ่นอยู่หั้น
อืม ค่ะบ้านเลขที่52เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจั่งสิไปไล่ อายุของผู้เพิ่นตายเนาะค่ะ ว่าเพิ่นอายุจักปีต้องไปไล่อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่า หน้าตานี่ก็จำบ่ได้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นตายตอนอายุจักปีค่ะ
ค่ะ
เพิ่นตายตอนพ.ศ.
ค่ะ
50
ค่ะรู้แต่ว่าเพิ่น
ครับ เพิ่นเกิด
เสียตอน
14ตาย50เนาะครับเนาะ
50น่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของหน้าตาเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังถ้ามาถามแต่ต้นวีคล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ต้นวีคแถวค่ะ
ครับ
แต่ว่าหน้าตาเพิ่นบ่สำบายค่ะเพิ่นป่วยเนาะค่ะ เป็นไข้ค่ะเป็นไข้
ไข้หวัดครับผมอากาศหนาวเนาะ
ค่ะ เพิ่นเพิ่งหายเนาะค่ะเพิ่งไข้แน่แล้วเพิ่นก็เพิ่งฝันค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็เลยมาตามเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ มาตามเป็นคลิปแรกของงวดวันที่1ธันวาคม 2566 เนาะค่ะ ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับนาตาค่ะ ในงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่1ธันวาคม 2566 นี้ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนาตาหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนาตาครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมของนาตาของเฮาครับบ้านนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขแนวทางความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆครับผมในงวดวันที่1ธันวาคม2566นี่ครับผมให้ท่านผู้ชมและ
ขอบคุณค่ะ
FC ทุกท่านครับผม ได้เบิ่งกันว่ามีตัวใดแน่ครับครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของนาตาเพิ่นก็ให้มาครับผม36 36ครับผม แล้วก็มี2541ครับผม36นี่ก็เป็นอายุของคนที่เสียเนาะครับของอายุของอ้ายครับผม เพิ่นเสียตอนอายุ36ปีเนาะครับเพิ่นเกิดพ.ศ. 2514ครับผม และส่วน52 52นี่ก็เป็นบ้านเลขที่ ที่นาตาเพิ่นฝันว่าได้ไปบ้านเก่าเนาะครับเนาะได้ไปบ้านหลังเก่า ส่วน52 2550 2550นี่ก็เป็นพ.ศ. ที่ตอนอ้ายเสียชีวิตตอนพ.ศ. 2550เนาะครับเนาะส่วน37เนี่ยก็เป็นอายุของนาตาครับผมเป็นอายุของคนที่ฝันเนาะครับ งวดวันที่1ธันวาคม2566ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผม โชคดีโชคหมานครับผมกับตัวเลขของหน้าตาของเฮาครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมช่วงนี้ก็หนาวเนาะครับเนาะหน้าหนาวกำลังจะย่างเข้ามาครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนาะครับเนาะจังจะบ่ได้เป็นไข้เป็นหนาวครับผม ครับผมเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีพ.ศ. 2566ครับผมย่างเข้าปีพ.ศ. 2567ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีโชคหมานต้อนรับปีใหม่ครับผมได้รางวัลที่ 1ทั่วหน้าทั่วตากันเนาะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ